สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ tarotartist นะคะ วันนี้เราอยู่ในคอนเทนต์ที่ชื่อว่า nextmove ค่ะ เป็นคอนเทนต์ที่หลายๆคนติดตาม หลายๆคนก็มาอัปเดต status หรือว่าอัปเดตสถานการณ์พลังงานกันทุกๆเดือนนะ ก็เข้ามาดูกันได้สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูนะคะ nextmove คือเป็นการดูค่ะว่าอีกคนนึงที่เป็นในเชิงความรักความสัมพันธ์เนอะจะเป็นคู่กรณีเป็นแฟนคุณหรือว่าจะเป็นคนคุยอะไรเงี้ยเขาจะ action ทำอะไรต่อไปในความสัมพันธ์นี้ของคุณกับเขานะ นับจากวันที่คุณมาดูคลิปไปข้างหน้า 1 เดือนเลยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์นี้อยากจะดูบ่อยๆเนี่ยก็สามารถมาดูช่วงกลางเดือนของทุกเดือน เปิ้ลก็จะทำคอนเทนต์อันนี้ไว้ให้นะคะก็สามารถเข้ามาอัปเดตพลังงานได้ เป็น timeless นะคะแปลว่าถ้าเกิดคุณมาเจอคลิปนี้เมื่อไหร่ก็ตาม นับพลังงานจากวันที่คุณเข้ามาดูคลิป 1 เดือนจากนี้ไปได้เลยว่าเขาจะ action ทำอะไรนะคะ คลิปนี้เป็น random หรือ collective ด้วย เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องเลือกอะไรเลย เรามาดูกันว่าวันนี้พลังงานจะตรงกับของคุณหรือเปล่านะไพ่ที่เปิ้ลจะใช้นะคะ Lucky in Love นะเป็นไพ่ความรักเน้นๆนะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มดูกันว่าเขาจะทำอะไรเปิ้ลขอดูสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณก่อน ว่านะตอนนี้สถานการณ์ความสัมพันธ์หรือว่าไพ่อยากจะเล่าเรื่องราวว่าความสัมพันธ์ของคุณเป็นแบบไหนเพื่อจะได้ดูนะว่าเรื่องราววันนี้เป็นเรื่องราวของคุณใช่หรือไม่ ถ้าใช่ก็ดูต่อได้เลยนะคะมาดูกันว่าพลังงานวันนี้มันเป็นเรื่องราวของคุณไหมนะคะ energy ความรักที่ไพ่อยากจะเล่าเรื่องราววันนี้นะเป็นเรื่องราวของใครเอ่ยขอดูหน่อย เป็นเรื่องราวของใครเอ่ย ไพ่บอกว่า สัมพันธ์พิเศษค่ะ Unique Bond อาจจะเป็นคู่ที่แต่งงานกันแล้วก็ได้นะ หรือว่ามีความผูกพันกันอย่างมากนะเจ็ดดาบมีความแบบไม่ไว้วางใจกันด้วยนะ มา แล้วยังไงต่อคะความภูมิใจความ proud นะคะอันนี้คล้ายๆไพ่ The World แต่เป็นไพ่พิเศษนะเอ้ยมีไพ่พิเศษขึ้นมา2ใบเลยนะคะ มีไพ่สัมพันธ์พิเศษนะ แล้วก็มีไพ่ความภูมิใจอันนี้ด้วยนะ แล้วก็หลับไม่ลงมีความคิดเยอะคิดมากในความสัมพันธ์นี้นะ แล้วก็อัศวินไม้นะคะ มีความมั่นอกมั่นใจ confident นะคะ แล้วก็ ไพ่5เหรียญมีความเหนื่อยล้า ความสัมพันธ์นี้ไม่แปลกใจเลยที่คุณจะเข้ามาดูคลิปนี้นะว่าความสัมพันธ์นี้มันไปได้2ทางเท่าที่เปิ้ลเห็นคือเป็นความสัมพันธ์ที่คุณแต่งงานกันแล้ว แล้วคุณมีความไม่ไว้วางใจหรือมีความระแวงค่ะว่ามีความสัมพันธ์อะไรเกิดขึ้นใน คู่ของคุณไหมแปลว่าเราอาจจะมีความระแวงคู่ของเราเนอะว่าไปคุยอะไรยังไงกับใครหรือเปล่าหรือว่ามันมี ตัวคุณเองอะไปคุยอะไรกับใครหรือเปล่าก็เป็นไปได้เหมือนกันมันมีความเหนื่อยล้าแปลว่าความสัมพันธ์ของคุณอะมันไม่ใช่เป็นความสัมพันธ์ที่รักกันดูดดื่มนะอาจจะคบกันมายาวนานแล้วก็มีปัญหาความสัมพันธ์บางอย่างซึ่งแก้ไม่ตกเนาะมันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมีช่องว่างและทำให้มีใครแทรกเข้ามาในความสัมพันธ์เป็นไปได้แล้วก็ไปเจอกับคนที่เขาแบบเข้ามาเติมเต็มอะไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งคู่ของคุณก็ตามเนาะมันก็เลยทำให้เกิดความยังไงดีตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้เนาะมันเลยมีความนอนไม่หลับมีความไม่รู้จะแก้ปัญหานี้ยังไงมันมีความไม่ไว้วางใจเยอะคิดมากแล้วก็มีอะไรแอบลับลมคมในแอบทำซึ่งมันก็เลยแปลว่าคุณเองเนี่ยลับลมคมในกับแฟนของคุณหรือว่าแฟนของคุณลับลมคมในกับคุณก็ได้เนาะมันเลยมีความอีหลักอีเหลือว่าจะยังไงดีถามว่าจับได้ไหมก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้เห็นเนาะว่าสถานการณ์มันจับได้หรือจับไม่ได้อะไรอย่างงี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อกับอีกกรณีนึงที่เปิ้ลเห็นจากหน้าไพ่คือคุณอาจจะไม่ใช่คนที่แต่งงานกันแล้วก็ได้แต่ว่าเป็นคนที่เราไปเจอคนที่เขาแต่งงานแล้วนะแล้วเราก็เข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบไม่สามารถเป็นอะไรในชีวิตเขาได้คือมันไม่สามารถมี status ได้เนาะอาจจะแบบต้องหลบๆซ่อนๆแอบคิดแอบคบอะไรแบบนี้ก็ได้ถามว่าคุณกังวลไหมมันมีความกังวลค่ะคุณไม่ได้อยากอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้เนาะและก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไปในความสัมพันธ์นี้ก็เป็นไปได้ถ้าคุณโอเคดีกับความสัมพันธ์แบบนี้เปิ้ลเชื่อว่าคุณก็จะไม่เครียดเนาะมีทั้ง5เหรียญมีทั้ง9ดาบมันเหมือนแบบทำไมเขาไม่รักเราหรือว่าเราได้รับความรักไม่เต็มที่มีความเหนื่อยมีความไม่พอใจในความสัมพันธ์ก็แล้วกันเนาะถ้าเกิดใครอยู่ในสถานการณ์ได้2เคสแบบนี้นะคะก็สามารถดูต่อได้เลยเปิ้ลมองว่าวันนี้เรื่องราวความรักจะเล่าเรื่องราวนี้นั่นเองนะเรามาดูกันก่อนว่าแล้วคนคนนี้นะที่คุณถามถึงนะเขารู้สึกกับคุณยังไงนะตอนนี้เลยฮะตอนที่คุณเข้ามาดูคลิปเนะพลังงานของเขาเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคุณคะยังรักคุณอยู่ไหมอยากไปต่อในความสัมพันธ์ไหมความรู้สึกที่มีต่อคุณมันจะเป็นยังไงได้บ้างนะคะมาลองให้ไพ่เล่าเรื่องดูนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ มา ไพ่บอกว่า หมดสิ้นค่ะ10ดาบนะมีความเหมือนเหนื่อยในความสัมพันธ์เนาะ สันโดษค่ะเป็นไพ่ Hermit นะโอเค แล้วก็ไพ่ Queen ถือถ้วยนะคะเป็นไพ่ความอ่อนโยนละมุนละไมต่างๆนะแล้วก็ไพ่6เหรียญโอเค แล้วก็ไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ สุดท้ายกับ Queen ถือดาบอะ energy ของเขาที่มีต่อคุณถามว่ามันยังมีความรักความชอบอะไรอยู่ไหมนะมี Queen ถือถ้วยนะมันก็ยังมีไพ่ถ้วยขึ้นมาเปิ้ลก็มองว่ามุมมองของเขาที่มีต่อคุณอะถามว่ามันมีความรักอยู่ไหมก็ต้องบอกว่ายังมีอยู่นะแต่ว่ามันก็มีความเจ็บปวดเนาะเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นกรณีของคนที่เป็นคู่เป็นแฟนกันแล้วเนี่ยเห็นปะมันมี10ดาบเนี่ยมันมีคนหนึ่งที่ออกจากบ้านไปแล้วนะหรือว่ามีความแบบทะเลาะเบาะแว้งแปลว่านะตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณคือต่างคนต่างอยู่ค่ะบางคนออกจากบ้านไปแล้วจริงๆเนาะแบบแยกกันอยู่ก่อนนะตอนนี้แล้วก็มีการเหมือนแบบเงียบหายกันไปไม่ได้ติดต่อไม่ได้พูดคุยหรือว่าไม่ได้ ตกลงปรงใจอะไรกันเท่าไหร่ก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดใครเป็นปัญหาความสัมพันธ์แบบนี้เนาะที่แบบมีการทะเลาะกันไปละมีการเดินออกจากบ้านกันไปละแล้วก็ไม่ได้พูดคุยใดๆก็ตามเนาะก็ต้องบอกว่ายังไม่เห็นว่าเลิกกันนะเอาจริงๆแล้วอะมันเหมือนเป็นการที่ยังไม่ได้จบกันแบบ 100% มันคือเป็นการเหมือนอยู่ๆก็ทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็หายไปมันก็ไม่แปลกที่คุณอยากจะมาดูค่ะว่าแล้วเขาจะทำยังไงต่อไปเขาจะกลับมาไหมเขาอยากจะมาแก้ปัญหาอะไรหรือเปล่าเนาะจากพลังงานที่เป็นเหรียญเยอะๆเปิ้ลมองว่าเขาอาจจะต้องการเวลาในการที่จะอยู่กับตัวเองเพื่อคิดหาทางแก้ปัญหาหรือว่าให้คุณสงบจิตสงบใจก่อนก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงเนาะเปิ้ลมองว่าคุณอาจจะเป็นคนที่โวยวายมีปัญหาหรือทะเลาะเบาะแว้งในกรณีที่เขาเป็นคนที่มีคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์หรือว่าคุณมีความหวาดระแวงหึงหวงใดๆก็ตามนะเขาอาจจะไม่มีก็ได้แต่คุณดันไปทะเลาะเบาะแว้งกับเขาด้วยความหึงหวงใดๆก็ตามและผลักไสให้เขาออกไปอาจจะเป็นการออกไปคือแบบออกจากบ้านถ้าเกิดกรณีอยู่บ้านเดียวกันหรือคุณเป็นแฟนกันแล้วอยู่ช่วงนี้ก็คือเหมือนแบบบอกเลิกกันแล้วก็ dead air กันไปแบบเนี้ยก็ได้นะแต่จริงๆอ่ะถามว่าเห็นไหมว่ามันเป็นการเลิกกันขาดเลยมันก็ต้องบอกว่าไม่ได้เห็นว่าเลิกกันขาดขนาดนั้นการทำของคุณไปมันอาจจะทำด้วยอารมณ์ชั่ววูบด้วยความเหมือนแบบตกใจใดๆก็ตามเนาะแต่จริงๆคุณก็ยังรักเขาอยู่เนาะแต่สถานการณ์อ่ะเปิ้ลมองว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณอ่ะมันไม่ได้บอกชัดค่ะว่าเขาจะเอายังไงต่อไปแต่เขาขอเวลาคิดทบทวนมากกว่าว่าจะทำยังไงดีกับให้เวลาคุณสงบสติอารมณ์นะในกรณีที่เป็นแฟนกันหรือว่าแต่งงานกันแล้วแล้วมีปัญหาความสัมพันธ์อย่างที่เปิ้ลบอกนะแต่ถ้าเกิดเป็นตัวคุณเองที่เป็นคนที่แบบมีคนเข้ามาแล้วแบบแอบทำอะไรลับลมคมในเริ่มไม่รู้จะทำยังไงดีเนี่ยเปิ้ลรู้สึกว่าคุณยังเลือกไม่ได้คุณยังอยู่ในภาวะของการที่แบบไปเรื่อยๆแบบเนี้ยเงียบๆเนียนๆคือถ้าเกิดว่าแฟนของคุณจับไม่ได้หรือว่ามันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะเปิ้ลคิดว่าคุณก็จะยังพยุงความสัมพันธ์ไปแบบ3คนหรือใดๆแบบเนี้ยไปก่อนเพราะว่าเลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอายังไงดีไม่รู้ว่าเรายังรักแฟนเราอยู่ไหมหรือว่ากับคนใหม่เรารู้สึกยังไงเนอะเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะเวลาเนี้ยมันก็เลยยังไม่เห็นว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแฟนคุณจับได้ไหมก็ไม่เชิงเปิ้ลมองว่าไม่เห็นนะว่าเขาจับได้หรือจับไม่ได้แต่ว่าความสัมพันธ์ก็คือเนิบๆถ้าคุณไปมีอีกคนนึงก็แปลว่าเพราะว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาแบบก็อยู่กันไปแล้วก็ทำงานหาเงินแล้วก็เงียบๆต่างคนต่างอยู่แล้วก็พูดคุยกันน้อยแบบนี้ก็ได้ก็ไม่แปลกใจค่ะว่าถ้าเกิดว่าเป็นที่แฟนคุณเงียบๆทำงานหาเงินแล้วก็นิ่งๆพอมันมีคนเข้ามาเอาอกเอาใจแล้วคุณจะหลุดออกไปมีความสัมพันธ์กับอีกคนนึงอันนี้เปิ้ลก็ไม่แปลกใจเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นความสัมพันธ์อีกอันนึงเนาะที่คุณไปเจอคนที่เขามีคู่มีแฟนแล้วนะตอนนี้ความสัมพันธ์มันก็คือคุณยังรักเขาแหละเนาะและเขาก็รู้ด้วยว่าคุณรักเขาเนอะความสัมพันธ์มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่พยุงกันไปแบบนี้ค่ะเปิ้ลยังไม่เห็นว่าเขาตัดสินใจอะไรยังไงนะไม่ได้เห็นว่าเขาจะเลิกกับแฟนเขาไม่ได้เห็นว่าเขาจะเลิกคุยกับคุณเนอะแต่มันจะมี ความเงียบบ้างหายบ้างมาบ้างอะไรเงี้ยมันอาจจะมีความไม่สม่ำเสมอ ซึ่งมันก็ส่งผลให้คุณเครียดก็เป็นไปได้เนอะว่าตอนที่เราดูสถานการณ์ความสัมพันธ์ว่ามันเป็นของใครเนี่ยมันถึงมีภาวะความเครียดว่าจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้เพราะจริงๆแล้วคุณอะถ้าคุณใช้สมองอะคุณก็ไม่ได้อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นแบบนี้หรอกคุณก็อยากให้ความสัมพันธ์เราสองคนอะไรอย่างงี้เนาะมันถึงจะไปต่อได้ใช่ไหมความสัมพันธ์เนี้ยเขารู้ว่าเขาเอาเปรียบคุณเขารู้ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยโอเคแต่ถามว่าเขาคิดออกไหมว่าเขาจะสามารถตัดคุณได้จริงๆเลยไหมเขามีความคิดนั้นนะเอาจริงเขาเคยคิดว่าอยากจะจบความสัมพันธ์เคยคิดที่จะไม่อยากให้มีพันธนาการอะไรแบบนี้เนาะแต่ถามว่าตัดสินใจได้ 100% ไหมก็ไม่มันอาจจะเป็นเพราะว่าเรายังรั้งเขาอยู่หรือว่าเพราะเขารู้ว่าคุณรักเขาอยู่อะไรเงี้ยก็ตามแต่มันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยก็ยังประคับประคองไปอยู่ยังไม่เห็นว่าจะเป็นยังไงคือเปิ้ลรู้สึกว่าเขาดูนิ่งมากเลยก็ไม่แปลกใจที่คุณมาดูคลิปนี้เพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกแบบเป็นรูปธรรมให้คุณเห็นชัดว่าเขาคิดยังไงกับคุณกันแน่นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเปิด Charactemotion Cards เพิ่มอีกหน่อยว่าเขาคิดยังไงกับคุณณตอนนี้นะใครอยากได้ยังกดที่ตะกร้าได้อยู่นะใกล้หมดมากๆแล้วนะคะใครอยากได้เอาไปดูความรู้สึกด้วยตัวเองเนี่ยก็สามารถสั่งไปได้เลยนะคะมาตอนนี้คนคนนั้นนะคะคิดถึงหน้าเขานะเขารู้สึกยังไงกับคุณอยู่นะตอนนี้นะคะเขารู้สึกยังไงกับคุณอยู่นะตอนนี้นะมา สัก5ใบเหมือนกันนะคะพลังงานของเขาที่รู้สึกต่อคุณนะตอนนี้เป็นยังไงบ้างเขามองคุณยังไงนักวิชาการ ใจดีมันก็ตรงกับไพ่ทาโร่นะเนี่ย สายชิล นักวางแผนค่ะ แล้วก็ขี้โมสะอาดสะอ้านตอนนี้มุมมองที่เขามีต่อคุณเปิ้ลคิดว่าเขาก็มองว่าคุณนิ่งเหมือนกันเขาคงมองว่าคุณไปทำงานหาเงินแล้วก็นิ่งๆไม่ได้ไปพยายามตามตื้อเขาแล้วนะซึ่งถามว่าดีไหมเปิ้ลมองว่าดีนะเนี่ยเหมือนกับว่าคุณก็อาจจะนิ่งๆแต่เขาไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรนึกออกปะคุณก็อาจจะรู้สึกว่าคุณก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรเหมือนกันก็ได้นะแต่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยเปิ้ลไม่เห็นว่าคุณไปกดดันอะไรเขาละแปลว่าสิ่งที่เขามองคุณคือก็ดีที่คุณไม่ไปกดดันเขาแต่ว่าเขาเดาไม่ออกค่ะว่าคุณกำลังคิดอะไรถึงเขาอยู่คือต้องการ action ทำอะไรในความสัมพันธ์นี้หรือต้องการคาดหวังอะไรในตัวเขาแต่เขาเห็นว่าคุณไปโฟกัสในเรื่องหน้าที่การงานเนาะแล้วก็ทำงานหาเงินแล้วก็มี connection สังคมอะไรของคุณค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นดูเหมือนคุณจะไม่ได้ไปกดดันอะไรเขานะแต่ถามว่าเขาชอบคุณไหมเขาก็ชอบคุณอยู่ไม่มากก็น้อยไม่ได้เห็นว่าไม่รู้สึกอะไรเลยแต่แบบโอ้โหรักดูดดื่มขนาดนั้นไหมก็ไม่ได้เห็นขนาดนั้นเพราะฉะนั้นใครที่เป็นคู่เป็นแฟนกันมานานมันก็อาจจะมีความผูกพันเนาะมันเป็นเรื่องของความผูกพันมากกว่าเท่าที่เปิ้ลเห็นอะแต่ว่านั่นแหละใดๆก็ตามคือมุมมองไม่ได้แย่เนาะจากไพ่มันออกมาเป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีหมดเลยความรู้สึกที่เขามีต่อคุณอะมันยังโอเคอยู่นะต่อมาเรามาตอบตาม topic เลยดีกว่าว่าแล้วหลังจากนี้ภายใน1เดือนอ่ะเขาจะ action ทำอะไรไหมเพราะดูเขาเงียบมากเลยเขาก็รู้สึกว่าคุณเงียบเนาะเหมือนต่างคนต่างแบบหยั่งเชิงแล้วดูท่าทีกันว่าตกลงใครจะ action ทำอะไรนะแต่เราไม่ได้มาดูตัวเราเองเนาะเปิ้ลเชื่อว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะทำอะไรแต่เราอยากรู้อีกฝ่ายนึงมากกว่าว่าแล้วเขาจะทำอะไรใน1เดือนข้างหน้านะคะเขาจะทักทายมาหาคุณไหมก็จะหาทางออกหาทางแก้อะไรยังไงไหมไหนมาดูกัน นะคะมา ไพ่บอกว่า Queen ถือถ้วยนะเขาก็ยังมองคุณอ่อนโยนอยู่นะเนี่ยอ่ะ6เหรียญก็ยังตามมาอยู่นะ energy คล้ายๆเดิมนะ6เหรียญเด็กถือเหรียญนะนิ่งๆนะQueen ถือไม้ แล้วก็Chariot นะคะโอเคแล้วก็ The Sun ต้องบอกว่าเขาส่องคุณอยู่ตลอดเวลาถ้าคุณบอกว่าตอนนี้สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยไม่ค่อยได้คุยกัน ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าอยู่ๆทะเลาะเบาะแว้งกันไปไม่ว่าสถานะไหนก็ตามนะถ้าไม่ค่อยได้คุยกันห่างๆกันแยกกันอยู่หรือใดๆก็ตามเนี่ยเขาส่องคุณอยู่ตลอดเวลาแต่เขาแค่ไม่ได้หือไม่ได้อือไม่ได้แบบเหมือนมาพูดคุยกดไลค์หรือว่ามาคอมเมนต์หรือว่าทำให้คุณรู้ว่าเขาส่องคุณขนาดนั้นแต่เขาเข้ามาดูค่ะว่าคุณเป็นยังไงบ้างซึ่งถ้าเกิดคุณทำตัวเองให้ happy ดีด้ามีความสุขสบายใจได้นะดีมากเพราะเปิ้ลมองว่าเขามาส่องคุณตลอดเวลาและถ้าเกิดเราแบบดราม่าอะไรในโซเชียลอันนี้ไม่ดีนะพลังงานที่เปิ้ลเห็นว่าเขามองคุณอยู่นะคือเขายังมองว่าคุณน่ารักใจดีมั่นใจในตัวเองเป็นที่หลงไหลมีเสน่ห์อะไรเงี้ยซึ่งดีมากแล้วมีไพ่ The Sun ด้วยแปลว่าเขายังรู้สึกว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์อยู่ก็ยังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตไม่ว่าจะเป็นใดๆก็ตามเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเป็นแฟนกันเปิ้ลถึงบอกไงว่าพลังงานมันยังไม่ได้ขาดสนิทนะถ้าทะเลาะเบาะแว้งกันมันมีการสร้างความเจ็บปวดให้กันมันเหมือนอยากจะเว้นระยะห่างสักพักหนึ่งเพื่อให้เขาไปคิดทบทวนแล้วก็เพื่อให้คุณ calm down เหมือนให้คุณแบบอารมณ์เบาลงเนอะถ้าเกิดเขาเป็นคนทำผิดแล้วคุณเป็นคนเกรี้ยวกราดอะไรแบบนี้เนอะเขาก็อยากจะรอเวลาให้คุณโอเคขึ้นเขาก็เลยมาส่องค่ะว่าคุณโอเคหรือยังอารมณ์เป็นยังไงบ้างคิดถึงเขาไหมหรือว่ายังเกรี้ยวกราดอยู่ใดๆก็ตามถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เขารู้สึกว่าคุณโอเคละสบายใจละพร้อมจะคุยละเขาจะกลับมาความมุ่งมั่นหรือว่าไพ่ Chariot อะคือเขาจะกลับมาติดต่อคุณแน่นอนแปลว่าถ้าคนเป็นแฟนกันอะเขาจะมาหาบ้างหรือเขาจะโทรมาจะมีการติดต่อมาหาคุณแน่ๆเนอะมันมีการขี่มอเตอร์ไซค์มาหาเห็นปะเพราะฉะนั้นเขารอเวลาค่ะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณโอเคขึ้นละและคุณอยากจะพูดคุยกับเขาละหรือคุณพร้อมละคุณส่งสัญญาณได้โดยการทำตัวเอง happy ดีด้าในโซเชียลมีเดียนะเขาจะรู้เองคุณไม่ต้องกลัวนะว่าแบบเฮ้ยเขาจะรู้ได้ไงในเมื่อเราไม่ได้คุยกันอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวเขาจะมาส่องเขาจะเห็นเองว่าคุณโอเคแล้วเขารู้สึกว่าเขาพร้อมเมื่อไหร่เขาจะกลับมาคุยกับคุณเมื่อนั้นนะคะส่วนถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนมีคู่มีแฟนเนาะแล้วก็คุณอยากรู้ว่าเฮ้ยจะเอายังไงแฟนคุณจะยังไงหรือคนคนนี้ที่เข้ามาเนี่ยในระหว่างที่คุณมีแฟนอยู่เนี่ยจะยังไงดีคือคุณยังมีเสน่ห์ในความคิดของเขาเขายังอยากพูดคุยคุยแล้วมีความสุขนู่นนี่นั่นภายใน1เดือนมันจะมีการติดต่อกันแน่นอนใช้คำนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นการมาเจอกันชวนไปเที่ยวหรือว่าจะมีการติดต่อพูดคุยทักทายในเชิงโซเชียลมีเดียได้ทั้งหมดนะต้องบอกว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณคือยังอยากไปต่อยังอยากมีความสุขถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการพูดคุยกันแล้ว moment มันดีมากๆมีเสียงหัวเราะคุยแบบคุยเล่นคุยหัวแล้วก็ไม่ได้เครียดไม่ได้ตึงไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งเขาจะอยากเข้ามาในความสัมพันธ์มาพูดคุยกับคุณแน่นอนแต่ถามว่าความสัมพันธ์มันจะพัฒนาคืบหน้าไหม ถ้าเกิดคุณมีแฟนไปคุยกับอีกคนนึงแน่นอนว่ามันก็คงทำอะไรไม่ได้มากเนาะแต่ว่าคุยเป็นเพื่อนใจสนุกสนาน happy ได้ไหมได้เขาจะยังไม่ได้ไปไหนจากคุณแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่เข้าไปในความสัมพันธ์ที่ไปเจอคนที่เขามีคู่มีแฟนแล้วเขาก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนึกออกปะเขาก็ยังคงมีแฟนของเขาอยู่แต่ถามว่าเขายังอยากคุยกับคุณไหมเขาก็ยังอยากคุยกับคุณเหมือนกันเพราะว่าคุยกับคุณแล้วมันมีความสุขเนาะถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะดูเอาเปรียบหรือว่าดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนี่ยเขาก็ยังประคับประคองไปอยู่นะความสัมพันธ์นี้มันเลยดูไม่ได้เปลี่ยนไปเท่าไหร่ยกเว้นจากว่าถ้าตอนที่คุณมาดูคลิปเนี่ยมันมีการพูดคุยกันน้อยมันจะมีการกลับมาพูดคุยกันมากขึ้นมันจะไม่มีการขาดหายแน่ๆแต่ status ความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้คืบหน้าไปไหนเนาะถ้าเป็นแบบไหนมันก็จะเป็นแบบนั้นอยู่แต่ว่ามันจะไม่มีการเลิกกันแน่ๆนะอันนี้คือพลังงานที่เปิ้ลเห็นเพราะฉะนั้นใน1เดือนข้างหน้าถ้าคุณดูเนี่ยแปลว่าให้คุณทำตัว enjoy เลยค่ะมีความสุขนะคนคนนี้ของคุณเขาจะมาส่องคุณแน่ๆไม่ว่าเขาจะเป็น status ไหนของคุณก็ตามนะแล้วพอเขารู้สึกว่าคุณ happy จังเลยคุณมีความสุขจังเลยแล้วเขาเสียคุณไปไม่ได้คุณมีเสน่ห์เหลือเกินอะไรแบบนี้นะเขาจะติดต่อมาหาคุณอยู่ที่คุณค่ะว่าคุณยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้ไหมถ้าคุณรู้สึกว่าคุณยังอยากให้โอกาสอยู่คุณทำตัว enjoy ได้เลยแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าถ้าเกิดมันไม่มีความชัดเจนในความสัมพันธ์คุณไม่ไปต่ออันนี้เป็นสิทธิ์ของคุณนะเพราะว่าจากที่เปิ้ลเห็นอะใน1เดือนข้างหน้ามันจะยังไม่มีความชัดเจนแน่นอนถ้าเกิดคุณต้องการความชัดเจนคุณสามารถบล็อกแล้วก็คุณสามารถ move on ไปได้เลยอันนี้เป็นสิทธิ์ของเราแต่ถ้าใจเรายังบางอยู่เรายังรู้สึกว่าเรายังไม่แน่ใจว่าจะยังไงดีอยากให้โอกาสนู่นนี่นั่นคุณทำตัว happy ดีดาได้เลยเดี๋ยวเขาจะกลับมาภายใน1เดือนนะคะและถ้าเกิดใครอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ไพ่ตรงกับคุณไหมแล้วก็อยากจะมาเล่าว่าเขากลับมาแล้วอะไรยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกับเปิ้ลได้ชอบคอนเทนต์นี้อยากให้ทำต่อไปเรื่อยๆยาวๆก็มาคอมเมนต์ feedback บอกเปิ้ลได้นะเปิ้ลจะได้รู้ค่ะว่ายังมีคนสนใจอยากให้ทำ nextmove ไปเรื่อยๆเปิ้ลก็จะทำต่อไปแต่ถ้าเกิดคนดูน้อยหรือว่าเริ่มไม่สนใจแล้วอะไรเงี้ยเราจะได้ปรับเปลี่ยนรายการของเราไปทำคอนเทนต์อื่นๆเผื่อว่าจะมีความหลากหลายหรือมีความแปลกใหม่เพิ่มขึ้นนะคะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลโดยการกด Super Thanks ก็จะขอบคุณมากๆเลยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ